สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เข้าครัวกับพี่น้อยตามเคยนะคะพี่น้อยจะพาทุกคนทำกะเพราทะเลรวมมิตรนะคะสามารถทำขายก็ได้ทำกินเองก็ดีนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเรามาดูอัตราส่วนผสมกันเลยนะคะพี่น้อยได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไว้มันจะสะดวกสบายเวลาเราเอาไปผัดนะคะหยิบลงกระทะผัดแล้วสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ใส่ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะคะ แล้วใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกหยาบไว้นะคะลงไปผัดนะคะ ผัดพริกกระเทียมนะคะให้ส่งกลิ่นหอมๆให้พริกกระเทียมของเราสุกนะคะ พริกกับกระเทียมเนี่ยทุกคนสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะกะเพรามันต้องเผ็ดรสจัดจ้านนะคะทุกคนสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เมื่อเราผัด พริกกับกระเทียมนะคะส่งกลิ่นหอมๆแล้วนะคะ พริกของเราเริ่มสุกเราก็จะใส่ หอยแมงภู่นะคะ แล้วก็ตามด้วย ปลาหมึกของเรานะคะ ปลาหมึกกล้วยนะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้ากันนะคะให้ปลาหมึกกับหอยนะคะสุกประมาณ 50% นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะหรือใครที่ อยากชอบใส่ชูรสก็สามารถใส่ได้นะแต่สูตรนี้พี่น้อยไม่ใส่ชูรสนะเพราะว่าพี่น้อยไม่ค่อยชอบชูรสเท่าไหร่นะคะแต่รสชาติเนี่ย ทำออกมานะคะอร่อยเผ็ดจัดจ้านถูกใจคนในครอบครัวแน่นอนนะทุกคนสามารถลองไปทำ กินดูนะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นพี่น้อยก็ใส่กุ้งลงไป ที่พี่น้อยไม่ใส่กุ้งลงไปเลยเพราะว่าพี่น้อยจะ ใส่ทีหลังเพราะกุ้งมันจะสุกง่ายถ้าว่ากุ้งมันสุกเกินไปเนื้อมันจะแข็งกระด้างมันไม่อร่อยนะคะ พี่น้อยก็จะใส่กุ้งไปทีหลังนะคะเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันจะสุกง่ายใส่ไปแป๊บเดียวโดนความร้อนก็สุกแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนเริ่มออกเหลืองแล้วกุ้งของเราสุก นะคะ สูตรนี้รับรองว่ากุ้งนุ่มอร่อยแน่นอนนะคะ กุ้งเราเหลืองสวยมากเลยทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคนแล้วก็ชิมรสดูนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กะเพรานะวันนี้พี่น้อยใช้กะเพราใบใหญ่นะทุกคน ใส่กะเพราลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าคลุกคลิกก็คือนี่ใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบ น้ำเยอะหน่อยก็สามารถเติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าไปได้นะคะ แต่พี่น้อยชอบคลุกคลิกนะทุกคน คลุกคลิกผัดให้เข้ากัน ตอนนี้กะเพราของเราส่งกลิ่นหอมมากนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ตักราดข้าวเลยก็อร่อยนะคะ หรือจะแยกใส่จานก็ตามสะดวกเลยนะคะ กุ้งของเราสุกงอได้ที่แล้วนะคะ สีสันสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน พี่น้อยก็ชิมรสอีกทีหนึ่งนะคะ ได้ที่แล้วก็ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทำขายก็สามารถทำเป็นข้าวราดได้เลยนะคะ อร่อยหอมถูกใจแน่นอน รสชาติเผ็ดจัดจ้านนะทุกคน ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะทำแล้วก็รสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยได้ด้วยนะคะ อัตราส่วนผสมทุกคนสามารถเพิ่มเติมปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยกะเพราของเราสีสันน่ารับประทานนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ